สวัสดีครับ ฟอร์มปลากัดในขวดวันที่สามครับผม ก็คือลงไปอยู่ในขวดสามมื้อแล้วนะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งกันว่ามันสิพองหรือสิหาวกว่าเก่าบ่ครับ นี่ครับขวดใหญ่จะเป็นตัวน้อยนะครับเนาะที่มันบ่พองนะครับผม ตัวน้อยบ่เคยพองจักเทื่อผมได้เอาอัน กระจกนะครับส่องให้มัน มันพองครับเริ่มพองเริ่มหาวนะครับผม แต่ว่าไปส่องกับมันปลากัดตัวใหญ่มันมันบ่กล้าพองนะครับแต่ในกระจกนี่มันพองครับ ครับเดี๋ยวเรามาเปิดวาร์ปกันเลยครับผม ครับ ปึ๊บ ผม โอ้ตัวน้อยครับผมจากที่บ่เคยพองนะครับเริ่มนะครับ โอ้ ครับพี่น้องเนาะลงอยู่ในขวดสามมือครับผม นี่ครับเกล็ดรถครับผม มีเกล็ดรถเดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยครับว่ามันสิจักสัปดาห์หรือว่าจักเดือนครับเกล็ดมันสิกลับคืนมาได้คือเก่าบ่ รอติดตามครับผม นี่ครับตัวน้อยครับจากบ่เคยพองครับเริ่มพองเริ่มหาวแล้วครับผม เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเนาะ ให้ให้มันพองกับตัวน้อยมันก่อน ครับเดี๋ยวถ่ายไกลๆให้เบิ่งครับ โอ้แต่ตัวนี้เขียวคักครับ สีเหลือมสิอยู่โตแล้วครับผม ปลายตะเกียบแดงอีกครับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้สีบ่ค่อยเข้มครับเป็นออกสีเขียวเหลืองๆครับผม สีใบตองอ่อนนะครับเนาะ ปลากัดแต่ละตัวแม่สีก็คือกันครับ นี่ครับสังเกตได้ว่าปลากัดตัวใหญ่สีปลายตะเกียบแดงครับผม นะครับปลายหนวดแดงครับหรือว่าตะเกียบนะครับเนาะ แต่ว่าตัวน้อยเป็นสีขาวซื่อๆนะครับเนาะ ลักษณะแตกต่างกันครับปลากัดแต่ละชนิดเออแต่ละตัวนะครับเนาะ สายพันธุ์เดียวกันแต่บ่คือกันครับ แหล่งนี่ที่ผมสอนมามีแต่หางใบตาลครับผมบ่มีหางใบโพเลยครับ หางใบตาลออกแบบ ใบตาลออกจากคือใบโพนี่จักหน่อยแต่หากบ่แหลมครับ แต่ก็บ่ถือว่ากลมเลยนะครับเนาะ นี่ครับเฮ็ดวอร์ดหมดแล้วครับปลา เริ่มขึ้นเริ่มเริ่มคุ้นขวดแล้วครับฟอร์มได้สามมื้อนะครับเนาะ พวกคีบพวกอิหยังก็เริ่มเต็มแล้วครับผม แต่ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดครับต้องติดตามไปเรื่อยครับผม ปลากัดตัวน้อยนี่มัน สวดทรงมันงามครับผม นะครับ ทรงน้อยครับเนาะ ตัวน้อยแอวเลี้ยวครับผม เอวบางหลางหน่อยครับแต่ว่าขีบใหญ่ นะครับเนาะ พวกสายน้ำพวกหางพวกกระโดงนี่ใหญ่ครับผม เป็นทรงแบบ งามนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวสิปิดตัวนี้ไว้ครับ เอากระจกใส่แทนเนาะ เดี๋ยวตัวกลางมันสิเซาพองครับมันลายตัว มันสิยานนะครับเนาะถ้าเปิดใส่มันลายตัวนะครับ นี่ครับตัวหน่อยเอากระจกใส่แทนครับ น่ะ นี่ครับตัวนี้มันเขียวได้ซ้ำนี่ครับเป็นสีใบตองแห้งๆเออใบตองอ่อนนะครับเนาะ สีบ่เข้มปานใดครับ แต่ว่ายังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องฟอร์มอีกจักหน่อยก่อนครับ บ่แน่เนาะสีมันอาจจะเข้มกว่านี้ก็ได้ อันนี้เพิ่งได้สามมื้อครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับโอ้พองใส่กระจกแล้วครับผมตัวน้อยนะครับ งามครับปลาตัวนี้ สีจัดทรงก็งามครับทรงบ่ใหญ่นะครับเนาะ ตัวน้อยแต่ขีบใหญ่ครับผม สวยงามครับผม เดี๋ยวลองเปิดมืดแล้วครับ ปลาตัวนี้มันพ้องค่อนข้างแบบมันจะหันข้างไปทางกระจกนะครับ มันก็เลยบ่เห็นนะครับ ตัวอื่นมันจะหันแบบตรงๆแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้มันจะหันแบบนี้ครับ มันก็เลยบ่ค่อยเห็นน่ะโอ้ยหาวขนาด ปลาตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปติดตามคลิปที่ผมสอนได้นะครับ เป็นสำรวจแหล่งปลากัด อี พี สี่ ครับปลากัดตัวนี้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับเนาะสำหรับสำรวจ ปลากัดป่าอีสานนะครับเนาะนี่นะครับผมก็ได้ตัวนี้นะครับครับท่านใดสนใจไปติดตามรับชมได้นะครับเนาะคลิป อี พี สี่ ครับผม ครับเดี๋ยวมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ